ใจสู้หรือเปล่า ใครไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ รวมไทยสร้างชาติ รวมไทยสร้างชาติ รวมไทยสร้างชาติ
ทักษิณหยัน เปิดตัวลุงตู่อลังการ แต่ไม่มีสาระ ฟันธงฝ่ายประชาธิปไตยเกินสามร้อยชัวร์ บอกจะเตะตูดลุงป้อมถ้ามาขอร่วมรัฐบาล ควันหลงการเปิดตัวลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี สมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เมื่อวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมานั้นแม้จะจัดอย่างยิ่งใหญ่ ทั้งสถานที่ องค์ประกอบต่างๆ มีแฟนคลับจากต่างจังหวัดมาร่วมแสดงความยินดีกันมากมาย บรรดาสสที่ย้ายพรรคมาแล้วและที่กำลังจะย้าย ก็มาปรากฏตัวให้เห็นว่าถึงเวลาฉันมาแน่ อีเวนต์ใหญ่อย่างนี้ มีหรือที่คนอย่าง “ทักษิณ ชินวัตร” หรือ “โทนี่ วู้ดซัม” ที่อยู่ขั้วตรงข้ามจะไม่โดดมาร่วมเมาท์มอย รายการ CARETalk CareClubHouse งวดนี้ เลยตั้งหัวข้อแบบทันสมัยเอาใจวัยรุ่นว่า คนที่ทำอย่างแบดจนประชาชนแซดอย่างบ่อยจะได้ไปต่อไหม เปิดฉากมาก็ฟาดเปรี้ยงเลยว่า เวทีมีแต่ความอลังการแต่ไม่มีสาระอะไรเลย เรื่องนโยบายก็ไม่มีอะไรเลย ได้แต่พูดซ้ำไปซ้ำมา ว่าประเทศไทยต้องไปต่อ พูดอยู่แค่นั้นสงสัยใช้ครีเอทีฟคนเดียวกับอัศวิน ที่ใช้คำว่ากรุงเทพต้องไปต่อ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไง จะพาไปไหน ประเทศไทยต้องไปต่อ ใช่ แต่ต้องเปลี่ยนผู้นำด้วย ไม่งั้นมันไปไม่ได้หรอก ยิ่งพวกที่ไปยืนเป็นวอลเปเปอร์ให้ลุงตู่ ก็มีแต่พวกสตที่ไม่ใช่พวกสิบตรี แต่หมายถึงพวกสสสอบตก ยืนเรียงกันเต็มพรึด เรียกว่าพี่โทนี่เอาใจแฟนคลับด้วยคำพูด สีหน้าท่าทางแบบหยามกันสุดๆ พี่โทนี่ยังสื่อสารไปถึงประชาชนว่า เลือกตั้งครั้งนี้ หากมีคนมาซื้อ ก็ให้รับสตางค์ไปเลย แต่อย่าเลือกมัน ต้องเลือกฝ่ายประชาธิปไตยให้ได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง รวมกันแล้วถ้าได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง เราก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องสวอีกเลย ดังนั้นประชาชนจะต้องเป็นคนตัดสินใจ ดันให้ได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง ผมคิดว่าทำได้ ขนาดตอนนั้นไทยรักไทย สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่นั่ง ยังทำได้เลย พรรคเดียวด้วย ครั้งนี้หลายพรรครวมกัน สามร้อยเจ็ดสิบห้า น่าจะทำได้ ทักษิณยังหยอดถึงพรรคพลังประชารัฐของลุงป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ที่มีกระแสข่าวดีลลับกันอยู่ว่า คงอยู่ลำบากแน่ น่าจะเกิน ยี่สิบห้า อยู่ แต่ไม่เกิน สามสิบห้า ที่นั่ง เพราะคนยังไหลออก ถ้าเขาจะมาขอจับมือด้วย ผมเตะตูดไล่ไปดีกว่า เลือกตั้งคราวหน้า ฝ่ายประชาธิปไตยได้เกิน สามร้อย ชัวร์ เป็นธรรมดา ถ้าจะคุยข่มฝ่ายตรงข้ามให้ได้อารมณ์ ให้สะใจกองเชียร์ มันก็ต้องยกหางตัวเองไปพร้อมกันด้วย เรื่องแบบนี้พี่โทนี่ถนัดอยู่แล้ว นั่นเป็นการประเมินจากหัวขบวนของขั้วฝ่ายค้าน ที่ผลโพลของหลายๆสำนักชี้ตรงกันว่า เลือกตั้งครั้งนี้ พรรคเพื่อไทยน่าจะได้สสมากสุด แต่ยากมากที่จะได้เกิน สองร้อยห้าสิบ เสียง ส่วนขั้วรัฐบาลเดิมที่ตอนนี้ประกอบด้วยสี่พรรคหลัก คือพลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติ ประชาธิปัตย์ ภูมิใจไทย หลังจากมีเลือดไหลออกไหลเข้า ดูพื้นที่ทับซ้อน แย่งชิงที่นั่งกันเอง คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ไม่เข้าเป้า จึงมีการประเมินกันว่า สามพรรคแรกคือ พลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติ ประชาธิปัตย์ รวมกันแล้วน่าจะได้ร้อยเสียง บวกลบนิดหน่อย ถ้าจะตั้งรัฐบาลขั้วเดิม ภูมิใจไทยของเสี่ยหนู อนุทินชาญวีรกูล ต้องรับบทหนัก ทำให้ได้เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เสียง ยังมีการมองว่าพรรคลุงตู่ ถ้าเวลาที่เหลืออยู่หลังจากนี้ยังไม่เปรี้ยงไม่ปัง โอกาสทำ ยี่สิบห้า เสียง เพื่อให้แคนดิเดตนายกไม่แพ้ฟาว ยังต้องลุ้นกันหนัก เพราะดูว่าที่ผู้สมัครตอนนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีแสง เหมือนพี่โทนี่ว่า ส่วนพรรคลุงป้อมก็เช่นเดียวกัน ถ้าเลือดไหลไม่หยุดโดยเฉพาะถ้ากลุ่มสามมิตร ที่ตอนนี้ยังอุบเงียบ เกิดไหลออกไปอยู่กับลุงตู่ หรือไปอยู่ที่อื่น ลุงป้อมก็คงต้องมาลุ้นว่าจะทำให้ถึง ยี่สิบห้า เสียงได้หรือไม่ ดีลลับที่ว่ากันว่า ลุงป้อมพร้อมจะสวิงไปร่วมกับเพื่อไทย โดยมีสสของพรรคพลังประชารัฐกับสวอีก เจ็ดสิบแปดสิบ เสียง ไปเป็นเงื่อนไขต่อรอง ให้ตัวเองขึ้นนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี ก็อาจจะตกม้าตาย ถ้าได้สสไม่ถึง ยี่สิบห้า เสียง กลายเป็นว่าตอนนี้พี่น้องสองปอ ทั้งลุงตู่ลุงป้อม ต้องมาลุ้นให้พรรคตัวเองได้ ยี่สิบห้า เสียงเป็นด่านแรก ก่อนจะไปพูดถึงเก้าอี้นายกรัฐมนตรี